หากจะพูดถึงภาพยนตร์ลุยเดี่ยวแบบสไตล์ผู้หญิงแก้แค้นสะใจ ส่วนตัวของผมเองแล้วคงจะคิดถึงหนังเรื่อง Kill Bill Volume 1 กับ Volume 2 ภาพยนตร์ที่โชว์ศิลปะการต่อสู้แบบอเมริกัน ผสมแบบฉบับของจีนชอบาเดอร์ที่ฉายในปี 2003 ที่เขียนบทและกำกับโดยคอนติน ทาเรนติโน นำแสดงโดยอูมาเทอร์แมน รับบทเป็นเจ้าสาวที่ตามแก้แค้นทีมนักฆ่าและผู้นำของพวกเขาชื่อว่าบิล หลังจากที่พวกเขาจะพยายามฆ่าเธอและลูกในท้องของเธอที่แต่ละฉากนั้นล้วนแต่มีความสุดมัน เลือดสาด คนตายกองพะเนิน สนุกแบบสุดๆไปเลยล่ะครับ นอกจากนั้นยังมีอีกหลายเรื่อง แต่ก็ไม่ได้มีเรื่องไหนสนุกเท่า แต่พอมาเห็นหน้าหนังเรื่อง Kate ที่ฉายใน Netflix ว่าเป็นหนังแนวหญิงสาวแก้แค้นเช่นกัน ก็พอทำให้คาดหวังสูงว่าจะสนุกพอๆกับ Kill Bill ไปได้บ้าง ซึ่งนอกเหนือจากการเป็นหนังผู้หญิงแก้แค้นเหมือนกัน ตัวละครของ Kate กับตัวละครของเจ้าสาว ก็ยังเป็นนักฆ่าเหมือนกันซะด้วยนะครับ อีกทั้งตัวละครของ Kate ยังเหมือนกับตัวละครของเจ้าสาวที่ถูกหักหลังเหมือนกันอีกด้วย Kate เล่าเรื่องราวของนักแม่นปืนลอบสังหารมือฉมังที่สุดที่ทำงานภายใต้คำสั่งของ Varrick ชายที่เลี้ยงเธอมาตั้งแต่เด็กและฝึกให้เธอกลายเป็นนักฆ่าและเป็นบุคคลเดียวที่เธอนับถือว่าเป็นครอบครัวครับ วันหนึ่งเธอได้รับคำสั่งให้ไปลอบสังหารมาเฟียสำคัญที่สุดคนหนึ่งของญี่ปุ่นในครั้งนั้นก่อนที่เธอจะลงมือมาเฟียผู้เป็นเป้าหมายดันพาลูกสาวมาด้วยครับ Kate จึงไม่ลงมือเพราะเป็นกฎเหล็กที่สุดขององค์กรของเธอก็คือจะไม่ปฏิบัติการถ้ามีเด็กอยู่ด้วยแต่ในครั้งนั้นคำสั่งเด็ดขาดมากให้เธอลงมือเธอจึงจำเป็นจะต้องยิงยากุซ่าคนนั้นตาย2นัดเลยนะครับซึ่งเป็นการตายต่อหน้าต่อตาของลูกสาวของเขาด้วยครับ และนั่นมันก็คือแผลในใจที่สำคัญที่สุดในอาชีพของการเป็นนักฆ่าของเธอและมันก็ส่งผลต่อการทำงานต่อมาในอนาคตจนท้ายที่สุดเธอตัดสินใจว่าจะรับงานเป็นครั้งสุดท้ายและวางมือจากนักฆ่าไปใช้ชีวิตของเธอในแบบที่เธอเลือกเองครับซึ่งไองานครั้งสุดท้ายของเธอก็คือเป็นลอบสังหารหัวหน้าใหญ่ของแก๊งยากุซ่าแก๊งเดิมนั่นแหละครับแต่ก่อนที่เธอจะลงมือนั้นเธอได้ไปดื่มกินในผับแห่งหนึ่งได้พบกับผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็มีเพศสัมพันธ์ด้วยกันและเมื่อเธอขึ้นประจำการอยู่บนยอดตึกพร้อมกับปืนไรเฟิลคู่ใจเธอเล็งเป้าหมายของเธอที่เธอได้รับมานะฮะแต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นบางอย่างกับร่างกายของเธอและมันก็ส่งผลให้เธอยิงพลาดเป้าเป็นครั้งแรกเธอพยายามจะเก็บเป้าหมายของเธอโดยการขับรถไล่ล่าตามไปบนท้องถนนแต่พิษร้ายนั้นก็ได้ทำให้เธอนั้นมีอาการบาดเจ็บอย่างรุนแรงจนไม่สามารถควบคุมร่างกายได้ในระหว่างไล่ล่ากันไปทั่วเมืองนั่นเองรถของเธอก็เกิดพลิกคว่ำแล้วเธอก็หมดสติไปเกือบ 24 ชั่วโมงแล้วก็ไปฟื้นที่โรงพยาบาลครับ Kate ฟื้นขึ้นมาพร้อมกับได้รับแจ้งว่าเธอได้รับสารกัมมันตภาพรังสีที่มีความรุนแรงมากเข้าสู่ร่างกาย เธอมีเวลาชีวิตเหลือเพียงแค่ไม่ถึง 24 ชั่วโมง สิ่งที่เธอนึกได้ก็คือตอนนี้เธอต้องไล่ฆ่าผู้ชายที่วางยาเธอซะก่อนครับ จากนั้นเธอก็อยากรู้ว่าเพราะเหตุใดและใครเป็นคนสั่งฆ่าเธอ Kate มีเวลาเพียง 24 ชั่วโมงเท่านั้น ที่จะตามไล่ล่าขบวนการที่คิดฆ่าเธอทั้งหมด ซึ่งเธอจะทำได้หรือไม่ และเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้น ก็ขอให้ติดตามรับชมได้ต่อทาง Netflix เองเลยนะครับ Kate ในแง่ของความบันเทิงนี้ถือว่าจัดเต็มเลยนะครับ แค่ในช่วงต้นก็ถือว่าสนุกมากแล้ว โดยเฉพาะในช่วงที่เธอขับรถไล่ล่าจัดการกับเป้าหมายไปในท้องถนนนะครับ ซึ่งได้กลิ่นอายแบบหนังแข่งรถของญี่ปุ่นแบบสุดๆเลยฮะ เพลงก็เข้ากับบรรยากาศสุดๆ ถือว่าตื่นตาตื่นใจดีครับ ฉากแอคชั่นในช่วงแรก ยกตัวอย่างเช่นฉากในร้านอาหารญี่ปุ่น ถือว่าดิบเถื่อนเป็นอย่างมากเลยนะครับ สู้กันแบบจะๆแทงกันแบบจะๆแบบว่าแต่ละดอกนั้นฝั่งยากุซ่าที่โดนไปรู้สึกเจ็บแทนเลยครับ นอกจากนี้ฉากแอคชั่นแบบเดียวต่อเดียวที่ Kate บุกเข้าไปในบ้านของยากุซ่าคนหนึ่งทั้งสองคนนะฮะสู้กันแบบทุลักทุเล เป็นการต่อสู้แบบระยะประชิดที่ถือว่าดิบเถื่อนมาก ถือว่ามีความสนุกมากๆเลยนะครับแต่หลังจาก2ฉากนี้ผ่านไป แม้จะมีฉากแอคชั่นตามมาอีกมาก แต่ความรู้สึกและความสนุกหรือความดิบเถื่อนนั้น มันลดลงไปครับ โดยเฉพาะฉากแอคชั่นที่เป็นชุดสุดท้ายของเรื่องด้วยแล้ว ไปเน้นการต่อสู้ที่ใช้อาวุธปืนซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ เป็นการต่อสู้แบบระยะไกล ผมดูแล้วรู้สึกว่ามันลดดีกรีความสนุกไปพอสมควรเลยครับ ในช่วงแรกผมชอบการใช้มุมกล้องของหนังมากๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นมุมกล้องแบบกลับหัว มุมกล้องแบบเวียงไปเวียงมา การหมุนกล้องให้สอดคล้องกับการเคลื่อนไหวของตัวละคร โดยเฉพาะการนำเทคนิคเหล่านี้มาใช้กับฉากแอคชั่น ผมถือว่ามีความสวยงามมากๆเลยครับ แต่น่าเสียดายว่าในช่วงหลังๆนั้น เทคนิคเหล่านี้กลับหายไปเฉยเลยครับ และก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า แม้ว่าหนังเรื่องนี้จะใช้บรรยากาศของความเป็นหนังแนวญี่ปุ่น แต่ทีมสร้างเขาก็สามารถเนรมิตญี่ปุ่นขึ้นมาใหม่ โดยใช้ location ของประเทศไทย ซึ่งบอกเลยว่าส่วนตัวนะครับ ตอนที่ดูหนังเรื่องนี้ก็ไม่ได้รู้สึกเลยว่าหนังเรื่องนี้ถ่ายในประเทศไทย ดูแล้วมันค่อนข้างกลมกลืนไปหมดเลยครับ ในจุดนี้ก็ต้องขอชื่นชมทีมกำกับศิลป์ที่เขาสามารถทำออกมาได้ดีเลยนะครับ Kate ถือว่าเป็นตัวละครที่มีความน่าสนใจ มีปมชีวิตตั้งแต่วัยเด็ก ผ่านชีวิตและปฏิบัติการอะไรมาอย่างโชคโชนเลยครับ จึงทำให้เราเห็นว่าทุกครั้งที่มีการลงมือของเธอนั้น จะทำได้อย่างเด็ดเดี่ยวนะฮะ แต่ก็มีบุคลิกที่มีความขัดแย้งกันเป็นอย่างมากในช่วงกลางและท้ายเรื่องครับ เธอมีความใจอ่อนกับเด็กหญิงคนหนึ่งที่เป็นลูกของยากุซ่าเฉยเลยครับ เรื่องนี้ผมมองว่ามันมีความขัดกันของตัวละครอยู่พอสมควรเลยครับ Kate เป็นตัวละครที่มีความอึดน้องๆจอห์นวิกเลยนะฮะ สามารถเป็นเมียจอห์นวิกได้เลยก็ได้นะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าฉากแอคชั่นนั้นจะมีความดุดันออกแบบได้สวยงาม แต่คิวการต่อสู้นั้นผมรู้สึกว่ามันมีจังหวะเป็นคิวมากเกินไปครับ คนนั้นเข้ามาคนนี้ออกไป สังเกตว่ามีการรอคิวที่ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ เป็นจังหวะมากเกินไปครับ และที่สำคัญก็คือมันมีฉากหลายฉากที่ย้อนรอยของหนังจอห์นวิกหรือ Equalizer มากเกินไปนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่า Kate นั้นมันเหมือนไม่มีแนวทางเป็นของตัวเองในการออกแบบคิวการต่อสู้ยังไงอย่างนั้นเลยครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ โดยรวมแล้วฉากแอคชั่นก็ถือว่ามีความสนุกและมีความบันเทิงมากเลยนะครับ ถือว่าเป็นหนังแอคชั่นใน Netflix ที่ดูแล้วมีความสนุกมากกว่าหลายๆเรื่องที่มีด้วยซ้ำ ซึ่งถ้าหากใครชอบแนวแอคชั่นที่ดูได้อย่างจุใจและไม่ต้องคิดถึงบทอะไรมากมายนัก Kate ก็ถือว่าเป็นการตอบโจทย์ไม่น้อยเลยนะครับ เพราะโดยส่วนตัวของผมแล้วรู้สึกว่าฉากแอคชั่นหรือคิวบู๊แต่ละฉากนั้น แม้จะไม่มีฉากจำอะไรมากมายนัก แต่ก็อยู่ในโซนที่ไม่ผิดหวังเลยครับ แต่อย่างไรก็ตาม Kate ก็มีแผลใหญ่ค่อนข้างมากก็คือเรื่องของบทเลยนะครับ ซึ่งตั้งแต่เริ่มต้นปฏิบัติงาน เริ่มต้นงานที่ผิดพลาด การแก้แค้น การเฉลยตัวละครลับตัวบงการตัวใหญ่หรืออะไรพวกนี้นะฮะ ล่วงเลยไปจนถึงบทสรุปของเรื่องก็ถือว่าสามารถเดาได้ตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับ ส่วนตัวละครหลายตัวโดยเฉพาะตัวการใหญ่นั้น มีความตื้นเขินทางอารมณ์มากนะฮะ เดาได้ง่ายมากๆเลยครับ ความไม่สมเหตุสมผลของหนังก็มีอยู่เยอะแต่เพื่อความบันเทิงก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายนะครับ เพราะในแง่ของหนังแอคชั่นก็ถือว่าเข้าขั้นดีอยู่แล้ว แต่ถ้าจะเอาไปเปรียบเทียบกับ Kill Bill ที่ผมเอ่ยมาตอนแรกแล้วก็คงยังสู้เขาไม่ได้นะครับ แต่ก็ดูเถอะครับ ไม่เสียเวลาในการชมอย่างแน่นอนเลยครับ ดังนั้นทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ Kate เอาไว้ที่ 7 เต็ม 10 คะแนนครับ หากคุณชอบการรีวิวของเราก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์คลิป กดติดตามช่อง และก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการสร้างคลิปรีวิวครั้งต่อไปครับ ขอบคุณครับ